กศน.อำเภอบ้านแฮด รุกถึงที่ ลุยถึงถิ่น เฮ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับน้องวทันยาในรายการรุกถึงที่ลุยถึงถิ่น ตอนนี้นะคะน้องอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอำเภอบ้านแฮดค่ะ วันนี้นะคะน้องจะพาท่านผู้ชมไปดูของดีของเด่นที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน นั่นก็คือการทำอาหารขนม หน้าตาจะเป็นอย่างไรตามน้องมาเลยค่ะ
สำหรับการทำข้าวต้มมัดเนี่ยนะคะมันเป็นวิถีชุมชนซึ่งมีอยู่ในทุกงานบุญเขาจะทำเรื่องนี้ ทางเราไปส่งเสริมก็คือเพื่อที่จะให้มัน go inter มากขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องของ packing ทั้งเรื่องของรสชาตินะคะ ซึ่งเมื่อกลุ่มเนี่ยมีความเข้มแข็งจะทำให้ทุกคนหันมาที่กลุ่มข้าวต้มมัดของเราเนี่ยนะคะ ขายผ่านออนไลน์ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้น้องอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพกศน.อำเภอบ้านแฮดค่ะ ข้างหลังน้องนะคะจะเป็นกลุ่มการทำข้าวต้มมัดค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนะคะ ตามน้องมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ค่ะคุณแม่คะตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะคุณแม่
เฮ็ดข้าวต้มมัดค่ะ
ค่ะคุณแม่มีแรงบันดาลใจมาจากไหนคะในการก่อตั้งกลุ่มการทำข้าวต้มมัดค่ะ
ก็คือตอนแรกเนาะแม่ก็เป็นประธานอสมค่ะ อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็เป็นถือว่าตัวเองนี่ก็เป็นผู้นำชุมชนอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพในหมู่บ้าน หรือว่าการที่เฮาสิสร้างกลุ่มให้แข็งแรงเฮ็ดจังใดจังสิมีรายได้เข้ามาหากลุ่ม เป็นอสมเนี่ยก็มาร่วมกันเลยร่วมตัวกันนะคะ คือทางกศนก็เฮ็ดช่องทางให้ทางเฮา มีรายได้เพิ่มไปอีกค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือข้าวต้มนะคะ ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะ นำข้าวต้มค่ะแพ็คเพื่อออกจำหน่ายสู่ตลาดค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาชิมข้าวต้มมัดกันเลยค่ะ จะเป็นรสชาติยังไงนั้นมาชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ข้าวเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ กล้วยก็หวานอร่อยค่ะท่านผู้ชม
จุดเริ่มต้นของการทำอาหารขนมทางกศน.อำเภอบ้านแฮดได้ลงสำรวจพื้นที่ผ่านผู้นำชุมชนโดยพบว่ามีกลุ่มทำอาหารขนมโดยคุณแม่หนูเรียนคำหานพลบ้านหนองกระหนวนหมู่ 4ได้จัดทำอาหารขนมแหนมคลุกข้าวต้มมัด ทางกศน.อำเภอบ้านแฮดได้มีการส่งเสริม เพิ่มทักษะการเรียนรู้และช่องทางการจัดจำหน่ายเพื่อให้ผลิตภัณฑ์สินค้าดึงดูดน่าสนใจเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้มั่นคงและยั่งยืนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่คะตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
แหนมคลุกค่ะ
ค่ะ คุณแม่ลอง ทำให้หนูดูหน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้มี มะพร้าวบักพร้าวค่ะบักพร้าวอันนี้คือกาบักพร้าวนะคะบ่แม่นบักพร้าวที่ขูดแล้วเอามาเฮ็ดเลยนะคะ
มะพร้าว ค่ะ
ถ้าเฮาอ่อนที่ขูดแล้วมาเฮ็ดเลยมันสิเป็นเมียกเมียกมันสิบ่ผงมันสิบ่แซ่บนะคะอันนี้มีกาบักพร้าวแล้วก็มีข้าวสวยสุกนะคะอันนี้ก็คือพริกแกงเผ็ดนะคะ
ค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ
พริกแกงเผ็ดเฮาก็ใส่พอลงไปพอประมาณนะคะแล้วก็มีอันนี้ก็คือใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดซอยนะคะ
ใส่เพื่ออะไรคะคุณแม่ใบมะกรูด
จ้ะ จ้ะ
ให้มันหอม
ให้มันหอมจ้ะให้มันหอม อันนี้ก็คือเกลือไอโอดีนค่ะ
เกลือไอโอดีนค่ะ
ไอโอดีนค่ะ ใส่ไปเลย ค่ะ ใส่ไปเลย ใส่เกลือ
ค่ะใส่เกลือแล้ว
ก็ใส่ชูรสนิดหน่อย
ใส่ผงชูรสนิดนึง
ค่ะ ใส่
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ ละเอาไข่มาเอาไข่ปอกไข่ด้วยนั่นไข่อยู่หัน จ้าโอ้ยหวานผุดแล้วเนาะบัดนี้
จากนั้นเราก็คลุกเคล้าใช่ไหมคะ
<laughs> จ้าคลุกเคล้าใส่กันค่ะ
จ้ะ
เคล้าใส่กันเลย
หอมมากเลย
ทุบไข่ใส่หันเลยลูกทุบเบิดเลยไข่จ้า
คุณแม่คะอันนี้ก็คือขั้นตอนการคลุกเคล้าใช่ไหมคะ
ค่ะคลุกเคล้าค่ะใส่กันเลยมีแค่นี้ค่ะ
อืม น่ากินมากเลยนะคะ
ค่ะ พอแล้วก่อนพอ
แป้ง
ผสมแป้งค่ะ อันนี้ใส่ตะไคร้กับแป้งสองอย่างนะคะไม่ได้เพิ่มอีหยังอีกไม่ได้เพิ่มเติมอีหยังนะคะ
ไม่ได้ปรุงใช่ไหมคะ
ไม่ได้ปรุงอีกค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ด ทอด ถ้าเรา ชอบรส ดีไหม
อร่อยค่ะอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยไหม อร่อยมาก เดี๋ยวทอดมันก็ยิ่งจะอร่อยกว่านี้อีก
ขั้นตอนต่อไปคือเราจะปั้นใช่ไหมคะ
ปั้นค่ะปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราไม่ทำมันจะติดกันค่ะมันจะติดมือ
อ๋อ
จะเป็นข้าวที่แข็งจักหน่อยเอามาผสมกันถ้าเฮาเอาแต่มะลิเลยมันสิเหนียวตุ้ยบ่แซ่บนะคะเวลาเฮามาคลุกนะคะ
คุณแม่คะกลุ่มของเราค่ะมีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรที่ทำให้แหนมคลุกของเรานี่มีรสชาติที่โดดเด่นกว่ากลุ่มอื่นๆคะ
ค่ะก็คือ เฮาเอาข้าวมาเฮ็ดเนี่ยเฮาก็สิบ่เอาข้าวอย่างเดียวนะคะก็คือสิเป็นข้าวเหนียวมาข้าวหอมมะลิ สมมุติว่าข้าวหอมมะลิประมาณโลครึ่งเฮาก็จะใส่ข้าวขาวข้าวเสาไห่ไปนี่กิโลนึงนะคะก็จะเป็น2 โลครึ่ง เฮาแต่เฮาบ่ได้หุงร่วมกันนะคะคือเฮาแยกหุงเวลาแยกหุงแล้วเวลาเฮาเอามาเวลาเฮาสิมาคลุกผสมนี่เฮาจังเอามาร่วมกันอีกที่นึงก็สิเฮ็ดให้ข้าวเฮานี่ผงดีแบบรสชาติได้รสชาติดีนะคะมันสิบ่เหนียวนุ่มแห้งนะคะ
คุณแม่คะหากมีผู้ที่สนใจในแหนมคลุกแล้วก็ข้าวต้มมัดค่ะคุณแม่มีช่องทางไหนบ้างคะที่จะบอกกับท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะกับผ่านช่องทางของเพจกศน.อำเภอบ้านแฮดค่ะแล้วก็ มากระทั่งเบอร์โทรก็ได้นะคะ 062-335-0776 ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือภาพแหนมคลุกนะคะที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปลิ้มรสกันค่ะว่าจะถูกใจกันแค่ไหนไปชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมได้กลิ่นหอมถึงสมุนไพรใบมะกรูดแล้วก็กลิ่นมะพร้าวอ่อนๆอร่อยมากค่ะท่านผู้ชมต้องมาลองชิมกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักเรียนนะคะกศน.อำเภอบ้านแฮดค่ะเราจะมาถามความรู้สึกนะคะที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกลุ่มการทำข้าวต้มมัดค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่มีรายได้ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ค่ะขอบคุณกศนนะคะที่ทำให้หนูได้มีโอกาสเรียนแล้วก็ทำให้หนูมีรายได้เสริมค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะมาลิ้มรสข้าวต้มมัดแล้วก็แหนมคลุกค่ะเชิญเดินทางมาที่กศน.อำเภอบ้านแฮดได้เลยนะคะหรือติดต่อทางเพจ Facebook กศน.อำเภอบ้านแฮดค่ะหรือเบอร์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะน้องจะขึ้นให้ค่ะ สำหรับท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในรายการรุกถึงที่ลุยถึงถิ่นทางสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเรา EP หน้าน้องจะพาท่านผู้ชมบุกไปที่กศน.อำเภอไหนตามน้องมาเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ